แต่สิ่งที่ประทับใจใน Singapore จริงๆแล้วพี่ประทับใจ ต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้สวย
ต้นไม้เหมือนต้นก้ามปูอ่ะเยอะมากเหมือนต้นจำปูนอะไรสักอย่างเนี่ยทั้งเมืองเลยอ่ะเอาแบบทั้งเมืองทำให้คิดว่าโอ้ตายแล้วอยากกลับมาอยากอยากกลับมาประเทศไทยนะ มาสมัครเป็น อะไรก็ได้ทำอะไรให้กับกทมอ่ะเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นอะไรก็ได้เพราะว่าบางคนเนี่ยไปดูไปดูงาน ไปดูที่ไหนไม่ต้องไปไกลเลย ไปดู Singapore อ่ามันจะมี ต้นไม้เยอะมากเพราะ Singapore นี่เป็นเกาะ
เกาะ
ใช่ไหมเกาะมันก็จะร้อนแทนที่มันจะปลูกต้นลั่นทมเหมือนแบบตามชายทะเลบ้านเรามันก็ไม่ปลูกไง ปลูกต้นในใครต้นกำปูเพราะ
มันโล่ง
ประเทศมันร้อนมากมันปล่อยออกซิเจนไง ตอนกลางวันอ่ะความที่มันร้อนก็จะเย็นๆน่ะ ส่วนน่ะมันก็จะร่มรื่นมากนะคือจะระบายความร้อนไปได้เยอะเลย แล้วก็ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งขากลับเดี๋ยวเล่าเรื่องขากลับด้วย ก็คุยกับแท็กซี่ไปตลอดทางเออเป็นยังไงอะไรอีแท็กซี่บอกสนาม สนามประเทศเธอเป็นไง อ่าเออถามแกล้งถามแท็กซี่อ๋อ I like Singapore อีแท็กซี่หายไปดังควับ no good no good ล่ะไอ้อะไรแล้วก็ต้องสงสัยว่าทำไมไม่ชอบ มันก็บอกทุกอย่างก็แพงแพงหมดทุกอย่างเลย เอ่ออย่างเช่นอาหารจีนอย่างเงี้ยมันก็ต้องไปกินเป็น loft อะเป็นคล้ายๆเป็นเป็น food center ซะส่วนมาก นะแล้วก็ เอ่อ จะกินปูไม่คือ ชีวิตมันแตกต่างจากเมืองไทยมากๆเลยอ่ะเอ่อเข้าไปเข้าเข้าไปเที่ยวตลาดแถวเอ่อเขาชื่อบูบูกิตบูกิตบูกี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็เป็นตลาดขายของไปนะนึกว่าเดินอยู่แพลตินัมนึกว่าเดินอยู่ประตูน้ำของจากเมืองไทยเยอะมากเลย
ของจากเมืองไทยส่งไป
ใช่ทุกอย่างสิบเหรียญสิบเหรียญสิบเหรียญสิบสองเหรียญสิบห้าเหรียญหมดเลย ทุเรียนมีขายทุเรียนเนี่ยนะเออมันขายทุเรียนแบบมันขายทุเรียนคู่กับมังคุด
<laughs>
ทำไมรู้ป่ะ
ทำไมคะ
เพราะกินทุเรียนแล้วมันร้อนเนี่ย
แล้วกินมังคุดตบเข้าไป
เย็นเออมันก็มีอะไรที่แบบแปลกๆแต่ว่า
เย็น
ด้วย ด้วยความที่เรามาจาก เมืองไทยอ่ะ มันคนละเรื่องเลยถ้าเปรียบเทียบนะ ประเทศเขาจัดอันดับนะต้องให้ที่หนึ่งเลยแบบไม่ลำเอียงนะเรื่องความสะอาดความเรียบร้อยความมีระเบียบอ่ะ
อ่า ร่มรื่นต้นไม้เยอะ
เออ แล้วก็เขาบอกปลอดภัยด้วยนะตอนจบเนี่ยที่บอกอะไรระวังระวังที่ไปเดินลิตเติ้ลอินเดียเนี่ยเขาบอกที่นี่ปลอดภัยมากเลย เอ่อถ้าเปรียบเทียบนะแบบ แต่ยังไงถึงเปรียบเทียบยังไงนะก็ไม่เลือกอยู่ Singapore
บ้านเราดีกว่า
อยู่บ้านเราดีกว่าเยอะเลยแบบ ราคาถึงว่าเวลาพวก คน Singapore มาเที่ยวเมืองไทยอ่ะแค้น โอ้โหมันมาอยู่บ้านเรานี่สวรรค์นะไม่เป็นห่วงเรื่อง tourist เลยไม่มาก็ไม่เป็นไรแต่เชื่อมันเข้าคิวรอจะมากันแน่นอนเพราะว่าประเทศไทยหนึ่งถูก สบาย
สบาย
อาหารถูกโรงแรมถูกอะไรกันท่องเที่ยวก็ถูกถูกหมดเลยแล้วก็สวยทะเลก็สวยด้วย
เที่ยวถูก ใช่
แบบ คนละเรื่องเลยแต่ความเรียบร้อยถ้าบ้านเราถ้าเป็นได้อย่างเขานะ
จะดีมากที่สุด
โอ้โหบอกเลยเลยว่าแบบว่าเพราะบ้านเรามีทุกอย่างที่ดีมากๆเลยคนถ้าไม่อะไรก็จบเรื่อง Singapore
โอ้
ใช่แต่ว่าอยู่ไม่ไม่ถึงห้าวันนะ กลับ
กลับ
ไปศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์กลับแล้ว
จากที่ตั้งใจห้าวัน
ตั้งแต่จะกลับวันพุธไงกลับกลับก็เดินช้าตามปกติเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย จะเดินทางวันไหนจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรเงี้ยไม่มีใครชาร์จแต่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนวันปุ๊บชาร์จสามคน
ค่ะ
สามพันสามกลับก่อนเจ็ตแอร์ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องอ้ออีกเรื่องหนึ่งสำหรับนักสูบ บุหรี่ไปถึง airport อย่างที่สุวรรณภูมิเนี่ย เข้าไปข้างในแล้วใช่ไหม
ใช่ ไม่ได้
สูบไม่ได้แล้วก็สูบได้ไงแต่จะเป็นห้องอ่ะ
เราจะมีพื้นที่
พี่เรียกว่าห้องมะเร็งเลยคือหมายว่าคนเข้าไปกูจะสูบบุหรี่ไม่ต้องไม่ต้องจุดบุหรี่ก็ได้นะ
จุด
สูบไปเลยควันอ่ะแต่ที่ Singapore ที่สนามบินชางกิเออ เข้าไปแล้วนะขึ้นไปชั้นสองตรงเบอร์เกอร์คิง มันก็จะมีประตูแบบเป็น outdoor ออกไปเปิดไปโอ้โหนึกว่าอยู่ลาสเวกัสมันเป็นแบบว่า
โล่งโปร่ง
ไม่มันเป็นไอ้นี่เป็นไอ้นี่แคนเป็นอ่า เขาเรียก world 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 cactus เป็นอ่าเขาเรียกอะไรต้นต้นกระบองเพชร
อ่า ต้นกระบองเพชร
มันจัดให้เป็นมุมกระบองเพชรหมดเลย
มันจะดูดควัน
เป็นเออเออใช่เป็นต้นไม้กระบองเพชรหมดเลย outdoor เลยนะสำหรับคนสูบบุหรี่แล้วผมเข้าใจทำอ่ะคือมันมีสมองมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีนะคนไทยอ่ะมี
แต่คิดไม่ได้
แต่ว่าไม่ใช่คิดไม่ได้คิดไม่ได้คิดได้แต่ว่าทำไมไม่ทำ
คิดแต่ไม่ท
ไม่รู้ไม่คือถ้าทำได้สนามบินสนามบินอ่ะถามว่าดีไหมก็แหม สุวรรณภูมิ กี่ร้อยปีกว่าเพิ่งจะมาได้ก็เอาเหอะจะโด่น
ำใช
กินทรายกินดินกินอะไรกันไปบ้างแต่ว่าก็ได้สุวรรณภูมิแต่ว่าโดยรวมภาพรวมแล้วเนี่ย เมืองไทยดีกว่า เยอะ ในการความเป็นอยู่อ่า อยู่ Singapore เสียจิต คอยระวังนู่นคอยระวังนี่จะใครคนที่สูบบุหรี่จะสูบตรงไหนได้มะจะเดินสูบได้ไหมต้องไปสูบตรงนู้นโอ้หันไปทางไหนมีแต่ป้ายโดนปรับโดนปรับโดนปรับแล้วก็อาหารจีนไม่อร่อยยังไงก็สู้ฮ่องกงไม่ได้พูดถึงว่าเรื่องอาหารการกินด้วยโอ้ตาย
อร่อยกว่า เยอะ
คนละเรื่องเลยลูกชายลูกสาวก็บอกก็แต่อย่างน้อยก็ได้ ได้เลือกได้เห็นน่ะว่า นี่ไทยแลนด์นั่นฮ่องกงนี่ Singapore อาใช่แต่ลูกๆพี่กลับมาบอกกันว่าก่อนกลับบอกคิดถึงเมืองไทยมากเลย
ได้เปิดหูเปิดตาได้รับรู้ อืม
แม่กลับเถอะ